94.6 95 เทสอีกครั้งครับ 94.6 93.9 ท่านเห็นไหมครับว่าค่าความเงาที่กระจกหน้ารถยนต์ กับบนฝากระโปรงท่านความเงาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ต่างแค่จุดทศนิยม นี่คือเครื่องวัดความเงาครับ มันก็จะเป็นการเฟล็กสะท้อนบนผิววัตถุที่มันมันวาว แล้วก็เงางาม แต่กว่าจะเงางามถึงขั้นนี้ไม่ง่ายครับ ใช้เวลากว่าหลายชั่วโมงในการทำความสะอาดผิว รถของท่านไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานมาแล้วหลายปี หรือรถใหม่ป้ายแดงอย่างเช่นคันนี้ก็ใช้เวลาขัดทำความสะอาดผิวทำงานทั้งวันแล้วก็สุดท้ายแล้วก็กรอสทับด้วยกราฟีน แสงแดงๆที่ท่านเห็นนี่คือแสงอินฟราเรดที่อบความร้อนตอนนี้อุณหภูมิในห้องร้อนมากทุกท่านผมต้องพยายามรีบพูดนะแต่อยากให้ท่านเห็นภาพชัดๆท่านจะเห็นแสงบนฝ้าเพดานที่ตกกระทบบนหน้ากล้องท่านถ้าผิวที่สะอาดเงางามจริงๆมันก็จะเห็นหลอดไฟบนฝ้าเพดานได้อย่างคมชัดครับคันนี้ Toyota Cross ป้ายแดงนะครับรถคันนี้ออกโชว์รูมมาไม่กี่วันครับ แน่นอนครับสีโรงงานเป็นสีที่ดีที่สุดดังนั้นกราฟีน มีวัตถุประสงค์ที่จะ protection สีโรงงานให้ยาวนานที่สุดเท่าที่ยาวนานได้ผมถึงตามรับประกันให้ท่าน7ปีผ่านบัตร serial number บัตรแข็งแบบนี้เหมือนบัตรเครดิตที่จะตามดูแลท่านแบบจริงจังว่ากราฟีนจะยึดเกาะบนรถท่านอีก7ปีครับเงางามแข็งเรียบเนียน และโมเลกุลของกราฟีนคือที่สุดโมเลกุลรังผึ้งที่มีความบางเฉียบเวลาเขาเคลือบทับไปบนสีแลกเกอร์โรงงานเขาก็จะดูดซับเพราะโมเลกุลเขาละเอียดมากครับเขาดูดซึมกับเนื้อแลกเกอร์ติดแบบนี้ไปอีก7ปีได้ อยากให้ท่านดูผลงานช้าๆนะครับพยายามจะทำเวลาเพราะตอนนี้อุณหภูมิจะเร่งร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ เราอบให้ท่านดูนะครับว่ากราฟีนต้องเจอความร้อนด้วยในการอบเพื่อที่จะประสานโมเลกุลรังผึ้งเข้ากับเนื้อแลกเกอร์โพลิเมอร์เจอกับโพลิเมอร์ นะครับผสานกันแน่นทนทาน ดูผลงานช้าๆใกล้ๆครับเห็นไหมครับความเงางามสีขาวมุกขึ้นเป็นประกายมุกระยิบระยับให้ท่านได้เห็นปกติรถสีขาวมุกทั่วไปจะไม่ค่อยเห็นเม็ดมุกขึ้นมาแบบนี้นะท่านใดมีรถสีขาวไปส่องดูที่หน้าบ้านท่านได้มุกจะขึ้นประกายแบบนี้ไม่ง่ายไม่ใช่เรื่องปกติเป็นเรื่องของการเตรียมผิวให้ดีน้ำยาที่ถูกต้องระยะเวลาการทำงานที่ถูกต้องสารประกอบที่เคลือบทับต้องใช่ต้องถูกต้องอย่างเช่นกราฟีนที่ Asia car spa เราไว้วางใจรับประกันท่านถึง7ปีเต็ม ใครสนใจ booking 3,000 บาทเก็บสิทธิ์ไว้ได้6เดือนที่นี่ต้อง booking นะครับเพราะว่าเรามีคิวงานยาวอยู่ตลอดท่านต้อง booking สอบถามทาง inbox นะครับใช้เวลาทำวันเดียว จอดรถ8โมงเช้ารับรถ5โมงเย็นผู้บริหารทั้งหลาย CEO ทั้งหลายไม่เสียเวลาครับสภาพไหนก็ตามเราก็ทำให้เงางามแบบนี้ได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงใช้เวลา1วันเต็มแล้วมาเจอกันที่ Asia car spa นะครับ